สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะคุณเล็กค่ะ วันนี้มาดูทอดกล้วยฉาบค่ะพี่น้อง ฝานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทอดกล้วยฉาบเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง ได้กล้วยมาจากนาค่ะพี่น้อง ทำกล้วยฉาบทานในครัวเรือนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยด้วยค่ะ เพราะว่า เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ กล้วยแก่จัดเลยค่ะ นี่ค่ะ กล้วยแก่จัดเลยสีสวย น่ารับประทานมากเลยค่ะ ทอดกรอบๆ คุมพันว่าจะ เคลือบน้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำตาลฉาบกับน้ำตาลนิดนึง กล้วยฉาบ ชิ้นใหญ่ดีค่ะ นี่ค่ะ กล้วยพี่สาวค่ะ กล้วยป้าดอกล่าม ใหญ่หวีใหญ่ลูกโต เพราะว่ากล้วยอ่า สมบูรณ์นะคะกล้วยสมบูรณ์ ลูกใหญ่เครือหนึ่งก็ประมาณเกือบสิบหวีค่ะ ย้ายใหญ่ค่ะ เก็บมาจากนาค่ะพี่น้อง จากสวนพอเพียงค่ะ สวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มีทุกอย่างพืชผักผลไม้ค่ะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อ เก็บจากสวนมาทำกินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกแค พริกขี้หนู ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ถั่วพูด้วยค่ะ ถั่วพูก็เยอะ ทอดกรอบๆค่ะ ทอดนานนิดนึงเพราะว่าหนา ชิ้นหนา ฝานชิ้นหนาค่ะ ใช้มีดซอยเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณฤทธิ์ลองลองใช้เวลามาจับดูว่า ไอ้ฝาดหนึ่งหนึ่งอ่ะ ทอดครั้งหนึ่งอ่ะ เราจะใช้เวลากี่นาที มีนาฬิกาไม่อุดก็ได้ กี่นาทีแล้วคะ สองนาทีค่ะยัง สามนาทีค่ะ ชุดหนึ่งชุดหนึ่งอ่ะจะดูว่าใช้เวลากี่นาทีค่ะ อันนี้สามนาทียังยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุกค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่าชุดต่อไปน่าจะเร็วขึ้นเพราะว่า กระทะร้อนค่ะ โอ้สวยดีมากเลยค่ะพี่น้อง เอาให้เหลือง กรอบเลยค่ะ คุณฤทธิ์คะมีกระดาษทิชชู่ไหม จะมาลองใส่ถาด ใกล้จะสุกแล้วค่ะ จับเวลาดูน่าจะประมาณ น่าจะประมาณห้านาทีไหมคะ ห้านาทีถึงจะสุก ประมาณ ชุดหนึ่งประมาณห้านาทีค่ะ ตอนนี้สี่นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองจับเวลาดู คนเขาสักหน่อยค่ะเขาจะได้สุกสม่ำเสมอกันค่ะ ถึงการทำกล้วยฉาบนะคะไว้รับประทานในครัวเรือนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อ เราก็ไม่ต้องไปซื้อรับประทานค่ะเราทำ รับประทานทำทานเองในครอบครัวค่ะ ก็เป็นการลดรายจ่ายค่ะ เดี๋ยวชุดหนึ่งก็จะประมาณห้านาทีค่ะโอมพันทดลองดูจะห้านาที โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตักขึ้นเลยค่ะ ห้านาทีแล้วค่ะ แมวเป็นอะไรขึ้น ต่อไปชุดที่สองนะคะ เอ้ย พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์ ก็ เฉพาะแมวก็พอแรงแล้วค่ะคุณฤทธิ์ก็ร้องเสียงแมวอีก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มาดูครูคำพันธุ์ทอดกล้วยฉาบค่ะ ชุดหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณห้านาทีค่ะ เพราะว่า กล้วยฉาบครูคำพันธุ์ชิ้นใหญ่ค่ะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ต้องอาศัยความเร็วค่ะ ปั๊บปั๊บ ทำทานในครอบครัวค่ะ โอเคค่ะ ชุดหนึ่งประมาณนี้เลยค่ะ รู้สึกหวานมากเลยค่ะ เพราะว่ากล้วยแก่ ก็จะหวาน
เอาอีก ยังไม่พอ
เดี๋ยวเพิ่มเป็นเท่าไหร่กี่นาที ทดลองดูห้านาทียังไม่กรอบนะคะ ต้องเพิ่ม หวานค่ะ สิบนาทีเหรอ คุณฤทธิ์บอกว่าทอดนานๆเอาสักสิบนาทีค่ะ เขาบอกว่าห้านาทียังไม่กรอบ
ยินไหม อืม ผมบอกผมไม่ได้ยิน
หวานดีค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็หวานแล้วค่ะ เพราะว่ากล้วยแก่ กล้วยจะสุกแล้วค่ะ ใส่ใส่ลงไปอีกค่ะพี่น้อง ยังไม่สุกค่ะ ยังไม่กรอบสุกแล้วแต่ยังไม่กรอบค่ะ ต้องทอดให้กรอบ แล้วนี่ค่ะเริ่มเสียงเสียงดังก็แกลกก็แกลกแล้ว เริ่มกรอบขึ้นมาแล้วค่ะ ชุดหนึ่งชุดหนึ่งใช้เวลานานค่ะ อันนี้ใช้สิบสิบ สิบนาทีแล้วนะคะเนี่ย ชุดนี้ค่ะใช้สิบนาทีแล้วค่ะ รู้สึกว่าจะดังคอกแรกคอกแรกแล้ว นี่ค่ะดังชุกดังควกควกยังเสียค่ะพี่น้องนาทีใกล้ยี่พอแล้วเด้ค่ะ ประมาณสิบนาทีค่ะชุดละสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะใส่เยอะหน่อย เพราะว่าเขาใช้เวลานานค่ะ นี่ค่ะ ใช้เวลาทอดชุดละสิบนาที พอแล้วค่ะ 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 ตักขึ้นเลยค่ะ ใช้ประมาณสิบ สิบนาทีค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ เรียกคุณฤทธิ์แล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ประมาณสิบนาทีค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ จับเวลาดูแล้วประมาณสิบนาที เสียงดังควักแรกควักแรกนี่ ถ้าดังควักควักควักแล้วก็คือน่าจะสุก อืม ดังควักแรกควักแรกแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งฝาด โอเคนะคะ อ่าพอค่ะ ทอดต่อค่ะ